ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราไปเที่ยวต่างประเทศนี่นะครับ บางครั้งเราเองก็อาจจะเจอป้ายเตือนอะไรแบบแปลกๆที่ดูเหมือนจะเจาะจงไปที่นักท่องเที่ยวชาติใดชาติหนึ่งเป็นพิเศษแหมเรื่องแบบนี้เองครับมันมีให้เห็นอยู่ในญี่ปุ่นบ่อยๆนะครับโดยเฉพาะป้ายที่เขียนเป็นภาษาจีนตัวย่อแล้วก็ภาษาไทยครับและแน่นอนครับว่าปัจจุบันนี้ภาษาไทยมันก็ไม่ค่อยมีให้เห็นกันแล้วครับแต่มันจะเป็นภาษาจีนตัวย่อที่ใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่กันมากกว่าครับแล้วนับวันนี้นะครับคนญี่ปุ่นเองก็จะยิ่งหาวิธีการแสดงออกถึงความไม่พอใจแบบเงียบๆผ่านตัวอักษรบนป้ายพวกนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วครับเรื่องมันเริ่มจากเดือนมกราคมปีที่แล้วนี่เองครับผมก็เคยทำคลิปนี้ไปแล้วครับที่มันมีชาวจีนคนหนึ่งที่ไปพักที่ Airbnb ในโอซาก้าแล้วก็ดันไปเจอป้ายประกาศอันนึงเข้ามันมีถึงสี่ภาษาเลยนะครับทั้งภาษาญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็จีนครับเนื้อหาเนี่ยมันก็เตือนเรื่องของการใช้เสียงตอนกลางคืนนี่แหละครับแต่ที่มันพีคก็คือในเวอร์ชันภาษาอังกฤษญี่ปุ่นและก็เกาหลีนี่นะครับเขาระบุเลยครับว่ากรุณารักษาความเงียบหลังเวลาห้าทุ่มแต่พอมาดูเวอร์ชันภาษาจีนเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมกลับเขียนไว้นะครับว่ากรุณารักษาความเงียบหลังเวลาสามทุ่มโอ้โหเร็วกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาต้องสองชั่วโมงแน่งานนี้ครับเจ้าตัวก็เลยโพสต์ลงโซเชียลแบบงงๆนะครับว่าเอ๊ะทำไมต้องให้คนจีนเงียบเร็วกว่าคนอื่นๆด้วยล่ะภาพนี้ครับมันก็เลยกลายเป็นไวรัลถูกแชร์ไปทั่วว่อนอินเทอร์เน็ตเลยครับจนมันเกิดเป็นเหตุดราม่าร้อนๆใน เฟซบุ๊ก เนี่ยนะครับคอมเมนต์มันก็สาดกันเดือดเลยทีเดียวครับบางก็บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าคนจีนนะครับพวกเขาอ่ะก็ต้องใช้เวลาในการ warm up ก่อนถึงจะเงียบจริงได้สักสองชั่วโมงละมั้งบางคนก็วิเคราะห์ไปอีกนะครับว่าพื้นฐานระดับเสียงอ่ะมันค่อนข้างแตกต่างกันครับคนชาติอื่นเขาจะพูดแบบว่าพูดเบากว่าปรับตัวได้ตามสถานการณ์ครับเลยเงียบได้ห้าทุ่มครับแต่คนจีนเนี่ยบางทีเขาก็จะดังกว่าตะโกนคุยกันข้ามห้องเป็นเรื่องปกติไปเลยเขาก็เลยต้องบอกให้เงียบตั้งแต่สามทุ่มเพราะเขาก็รู้นะครับว่าต่อให้บอกไปยังไงมันก็ยังคงต้องมีเสียงดังมาอยู่อีกสักพักอยู่ดีนั่นนะครับยังยังไม่หมดเท่านั้นนะครับพอเราย้อนกลับมาดูที่เดือนมิถุนายนก็จะมีคลิปวิดีโอหนึ่งครับที่โผล่ออกมาอีกเป็นป้ายประกาศในญี่ปุ่นอีกแล้วครับคราวนี้น่ะเป็นชายชาวจีนคนหนึ่งที่ถ่ายคลิปไว้เลยครับเขาชี้ให้ดูป้ายห้ามสูบบุหรี่ที่ตัวอักษรภาษาจีนตัวย่อนั้นน่ะมันใหญ่เบอร์เริ่มกว่าภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนตัวเต็มอย่างเห็นได้ชัดเลยครับแถมยังมีอีกป้ายครับที่เขียนว่าเปิดฮีเตอร์อยู่กรุณาปิดด้วยก็ใช้ฟอนต์ภาษาจีนตัวย่อไซยักษ์เหมือนกันครับในขณะที่ภาษาอังกฤษก็ตัวเล็กนิดเดียวชายในคลิปนะครับก็บ่นเลยครับว่านี่น่ะมันคือการเลือกปฏิบัติกันชัดๆเลยนะเนี่ยแล้วเรื่องก็แรงขึ้นไปอีกครับในเดือนพฤษภาคมครับมีร้านอาหารแห่งหนึ่งในโอซาก้าติดป้ายประกาศเป็นภาษาจีนตัวย่อซึ่งเริ่มต้นประโยคมาก็แรงแล้วครับว่าเนื่องจากมีคนไร้มารยาทจำนวนมากแล้วก็ตามด้วยประโยคที่บอกว่าทางเราครับไม่อนุญาตให้ลูกค้าชาวจีนเข้าร้านขอบคุณที่เข้าใจ แหมนี่มันคือการเลือกปฏิเสธกันซึ่งๆหน้าเลยนะครับแน่นอนครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็ได้กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันสนั่นเลยครับฝ่ายหนึ่งก็วิจารณ์ว่าร้านทำแบบนี้เนี่ยมันคือการเหมารวมแบบไม่ยุติธรรมเลยครับแต่อีกฝ่ายครับก็สนับสนุนครับบอกว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขามีสิทธินะที่จะเลือกลูกค้าแล้วการทำแบบนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำให้ลูกค้าคนญี่ปุ่นรู้สึกสบายใจขึ้นด้วยซ้ำครับมีคอมเมนต์หนึ่งครับถึงกับบอกว่าการแบนคนจีนเนี่ยมันกำลังเป็นเทรนด์โลกไปแล้วร้านอาหารนั้นมีสิทธิ์เลือกลูกค้านะชาวจีนก็ไม่พอใจเหมือนกันครับมีคนไปโพสต์ในแอปเสี่ยวหงชูนะครับว่านี่น่ะมันหมายความว่ายังไงกันแน่เนี่ยปฏิบัติกับคนจากแดนมังกรแบบนี้เหรอแค่นักท่องเที่ยวไม่กี่คนที่ไม่มีมารยาทคุณก็เหมารวมคนจีนทั้งแผ่นดินแล้วเนี่ยนะสุดท้ายครับบริษัทแม่ของร้านอาหารก็ต้องออกมาขอโทษขอโพยเป็นสองภาษาเลยครับแล้วก็บอกว่ามันเป็นฝีมือของผู้จัดการตัวดีในร้านนั่นแหละครับที่ทำไปโดยพลการแล้วก็รีบเอาป้ายออกแล้วครับตอนนี้พอไล่มาถึงเดือนกุมภาครับก็มีอีกกรณีแล้วครับคราวนี้ชาวจีนเขาก็ไปเจอร้านเนื้อย่างในโตเกียวครับติดป้ายภาษาจีนตัวย่อไว้เลยนะครับว่าห้ามบุคคลที่ไม่ปฏิบัติตามกฎเข้าร้านพร้อมกับตบท้ายแบบไม่เกรงใจครับว่าออกไปซะสื่อไต้หวันนะครับก็คาดการณ์ว่าไอ้เจ้าของร้านน่ะคงจะเอือมระอากับลูกค้าบางกลุ่มจนแทบทนไม่ไหวแล้วครับก็เลยยอมไม่มีลูกค้าดีกว่าจะมาปวดหัวนะครับชาวเน็ตไต้หวันเขาก็เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่เลยทีเดียวครับว่าคนบางกลุ่มน่ะก็พังเพราะว่าเพื่อนร่วมชาติของตัวเองนี่แหละหรือวิจารณ์ญี่ปุ่นทุกวันแต่การกระทำอ่ะมันกลับสวนทางกันตลกสิ้นดีอะไรแบบนี้นะครับเราจะเห็นได้นะครับว่าป้ายพวกนี้เนี่ยไม่ว่าจะเตือนในเรื่องเสียงดังหรือการปิดประตูหรือแม้แต่ให้ทำตามกฎนี่นะครับจริงๆแล้วมันก็จะมีจุดประสงค์เพื่อให้นักท่องเที่ยวครับมีอารยธรรมมากขึ้นนั่นแหละครับแต่ผลลัพธ์มันกลับสร้างความไม่พอใจให้กับคนจีนอย่างมากจนรู้สึกว่านี่เนี่ยมันคือการดูถูกเหยียดหยามกันเลยทีเดียวครับเรื่องมันยังไม่จบเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมเคยมีชาวเน็ตต่างชาติคนหนึ่งครับเขาก็เล่าถึงประสบการณ์ตอนที่พยายามจะจองโรงแรมในญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับเขาก็พบนะครับว่าในเว็บไซต์ของโรงแรมเวอร์ชันภาษาจีนเนี่ยมันก็มีการประกาศตัวแดงๆเลยครับว่าทางโรงแรมนะครับพวกเขาเองก็จะไม่รับแลกบัตรเครดิตเงินสดหรือการลงบัญชีค่าใช้จ่ายไว้กับห้องพักแต่พอสลับไปดูเว็บไซต์เวอร์ชันภาษาอังกฤษเกาหลีหรือญี่ปุ่นครับกลับไม่มีการประกาศแบบนี้เลยท่านผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าทางโรงแรมเขาต้องเจอกับปัญหาหนี้สูญหรือว่าปัญหาการชำระเงินจากลูกค้ากลุ่มนี้ไปมากแค่ไหนกันนะถึงกับต้องออกกฎพิเศษแบบนี้มาโดยเฉพาะคนจีนเลยพูดง่ายๆนะครับก็คือแบบว่าโรงแรมอ่ะเจอคนจีนพักแล้วก็ชักดาบบ่อยๆนั่นแหละครับก็เลยยอมไม่ได้นะครับที่จะโดนชักดาบอีกต่อไปท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องราวของมลพิษจากการท่องเที่ยวไหมครับสื่อญี่ปุ่นนี่นะครับพวกเขาก็รายงานเรื่องนี้อยู่เรื่อยๆเลยครับโดยเฉพาะพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่สร้างความปวดหัวให้กับคนท้องถิ่นเป็นอย่างมากมันก็มีรายงานเคสที่แบบว่าดังๆหลายเคสเลยครับตั้งแต่ เรื่องการไปปัสสาวะที่ศาลเจ้ายาสุคุนิไปจนถึงการขีดเขียนข้อความหยาบคายตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆโดยเฉพาะในเมืองฮิตๆอย่างโตเกียวโอซาก้าหรือเกียวโตเนี่ยครับพฤติกรรมที่เรานั้นอาจจะเคยได้ยินกันบ่อยๆก็อย่างเช่นการพูดคุยกันเสียงดังโหวกเวกการถ่มน้ำลายในที่สาธารณะการแซงคิวหรือแม้แต่การเข้าไปทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมในร้านเช่าชุดกิโมโนจนทำให้บางร้านครับถึงกับต้องปฏิเสธไม่รับลูกค้าชาวจีนเลยก็มีพื้นที่สาธารณะอย่างตามสถานีรถไฟหรือห้างสรรพสินค้าก็มักจะเจอกลุ่มนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับมานั่งจับจองพื้นที่แล้วก็นั่งพูดจากันเสียงดังครับซึ่งก็เป็นภาพที่คนญี่ปุ่นเขาก็ไม่ค่อยจะคุ้นชินเท่าไหร่ครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการไปช้อปปิ้งอีกนะครับปรากฏการณ์ที่นักท่องเที่ยวจีนที่ไปกว้านซื้อของทีละเยอะๆนี่นะครับมันก็ได้กลายเป็นข่าวใหญ่มาหลายปีนะครับแต่ปัญหาที่คนท้องถิ่นเขามองก็คือส่วนใหญ่นะครับก็มักจะไปซื้อกันแต่ในร้านค้าปลอดภาษีซึ่งเจ้าของร้านก็มักจะเป็นนักลงทุนชาวจีนด้วยกันเองครับทำให้เม็ดเงินนั้นมันไม่ค่อยจะตกถึงธุรกิจท้องถิ่นของคนญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ครับเรียกได้ว่าเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญนั่นนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับสื่อญี่ปุ่นอย่าง เอส พี เอ ครับก็ได้เล่าเรื่องของพนักงานออฟฟิศในโตเกียวคนหนึ่งเขาก็บอกนะครับว่าช่วงเช้าในช่วงเร่งด่วนนี้นะครับบนรถไฟเนี่ยเขาจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติสะพายเป้ใบใหญ่ๆกำลังยืนโต้เถียงกับคนที่กำลังจะไปทำงานเลยครับเขาถึงกับบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนทำงานแล้วเนี่ยการท่องเที่ยวที่บูมบูมแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการแค่มาเกะกะขวางทางคนทำงานนั่นแหละครับ <laughs> และยังมีอีกเคสหนึ่งครับมันมีพนักงานออฟฟิศอีกท่านหนึ่งครับเขาก็เล่าว่าเขาเห็นนักท่องเที่ยวจีนสองคนครับนั่งกินซูชิกับดื่มเบียร์บนที่นั่งสำรองบนรถไฟเลยนะครับในขณะที่เพื่อนอีกสองคนก็นั่งกินอยู่กับพื้นแถมยังเอาโอเด้งครับที่ใส่ถ้วยพลาสติกขึ้นมากินด้วยโอ้โหกลิ่นนี่ตลบอบอวนไปทั้งขบวนเลยครับซึ่งคนญี่ปุ่นเองนะครับพวกเขาจะไม่ค่อยเคยชินกับการที่คนมารับประทานอะไรแบบนี้ในที่สาธารณะเท่าไหร่นะครับโดยผู้โดยสารคนอื่นน่ะก็ได้แต่ทำหน้าเหม็นเบื่อครับแล้วก็มองแบบแบบจนปัญญานะครับแต่แล้วจู่ๆครับมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งครับซึ่งเป็นคนญี่ปุ่นที่แต่งตัวดีสองคนเดินเข้าไปเผชิญหน้ากลับกลุ่มนั้นเลยครับแล้วก็ตะโกนใส่เลยครับว่ามากินข้าวบนรถไฟอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนี่ประเทศญี่ปุ่นนะต้องทำตามกฎสิแล้วยังมีหน้าจะมานั่งบนพื้นที่สำรองอีกเรื่องนี้นะครับมันก็ไม่ได้มีแค่คนญี่ปุ่นเท่านั้นครับที่รู้สึกแม้แต่คุณหวงเหาซึ่งเป็นผู้ประกอบการชาวจีนโดยกำเนิดครับแล้วเขาในโด่งดังในญี่ปุ่นมากๆครับก็ยังได้แสดงความไม่พอใจเหมือนกันครับและเมื่อเดือนเมษายนครับก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์หาเขานะครับว่านักท่องเที่ยวจีนในญี่ปุ่นเนี่ยหยาบคายจริงๆมีคนจีนที่สุภาพเหมือนกับคุณพ่อของคุณบ้างไหม หรือว่าคนจีนดีๆเขาไม่มาเที่ยวญี่ปุ่นกันแล้ว คุณหวงนะครับก็ตอบกลับไปตรงๆเลยครับว่าพูดตามตรงนะนั่นน่ะคือความรู้สึกจริงๆของผมเลยบางทีผมก็รำคาญเหมือนกันแต่เขาก็เสริมด้วยนะครับว่าอย่ามองเรื่องแบบนี้ในมุมของสัญชาติเลยให้มองในแง่มุมของคนแต่ละคนดีกว่าเพราะการกระทำของคนคนเดียวน่ะมันเป็นตัวแทนของคนทั้งประเทศไม่ได้แต่เขาก็ยอมรับนะครับว่าเขารู้สึกเศร้าที่เห็นอันดับความน่าเชื่อถือของจีนน่ะมันตกลดลงไปฮวบฮาบเลยทีเดียวและแล้วข้อมูลสถิติก็ดูจะยืนยันความรู้สึกนี้ด้วยครับท่านผู้ชมผลสำรวจล่าสุดครับในปี สองพันยี่สิบสี่ โดยโครงการมิตรภาพชาวซาซาคาวะในญี่ปุ่นจีนก็ได้เปิดเผยให้เห็นว่าความรู้สึกเป็นมิตรของคนญี่ปุ่นต่อจีนนี่นะครับมันอยู่แค่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับในขณะที่ความรู้สึกต่อคนไต้หวันนั้นมันเริ่มสูงขึ้นไปถึง หกสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวเรื่องนี้นะครับมันก็มีมุมที่สะท้อนกลับเหมือนกันนะครับคือแบบว่ามีผู้หญิงญี่ปุ่นคนหนึ่งครับที่เคยแชร์ประสบการณ์ตอนไปเที่ยวที่เมืองจีนเธอบอกนะครับว่าตอนไปที่กำแพงเมืองจีนเนี่ยเธอเกลียดมากเลยครับกำแพงนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวจีนพวกเขาอ่ะสั่งน้ำมูกใส่มือแล้วก็เอาไปป้ายใส่กำแพงเล่นๆครับแล้วก็จามใส่กำแพงบ้างไอใส่กำแพงบ้างแล้วข้างบนกำแพงครับมันก็ค่อนข้างจะมีกลิ่นเหม็นมากและนี่นะครับมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่าทำไมครับธุรกิจในญี่ปุ่นน่ะถึงรู้สึกว่าจะต้องใช้ป้ายภาษาจีนตัวย่อมาเตือนในเรื่องของพฤติกรรมโดยเฉพาะเลยแต่ที่น่าสนใจก็คือพอนำมาเทียบกับภาพของนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันแล้วมันกลับกลับกันลิบลับเลยครับโดยทั่วไปแล้วนะครับนักท่องเที่ยวชาวไต้หวันนั้นจะสุภาพตรงต่อเวลาพูดจาไม่เสียงดังกระโชกโคกฮากและเคารพธรรมเนียมท้องถิ่นมากๆอย่างเช่นไม่คุยโทรศัพท์บนรถไฟฟ้าครับหรือถอดรองเท้าก่อนเข้าร้านซึ่งมันก็ทำให้คนญี่ปุ่นรู้สึกว่าแฮปปี้แล้วก็รู้สึกสบายใจมากเลยครับทั้งๆที่ก็พูดจาภาษาจีนเหมือนกันทีนี้ครับบทวิเคราะห์เขาก็เจาะลึกลงไปนะครับว่ารากเหง้าของปัญหานั้นมันอาจจะมาจากการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั่นแหละครับพวกเขาไปทำลายวัฒนธรรมแล้วก็จารีตประเพณีดั้งเดิมที่มีมานานกว่า ห้าพัน ปีในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมครับทำให้คนจีนรุ่นหลังๆนะครับขาดรากเหง้าอารยธรรมไปเมื่อคนหลายรุ่นครับเติบโตมาในสังคมที่ขาดการศึกษาเรื่องมารยาทพื้นฐานพอเดินทางไปต่างประเทศครับก็เลยเกิดความขัดแย้งกับธรรมเนียมปฏิบัติของชาติอื่นๆแล้วก็สร้างภาพลักษณ์ในแง่ลบกลับไปที่ประเทศจีนนั่นเองครับแต่เรื่องอ่ะมันก็มีความซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะถึงแม้ว่ามันจะมีความขัดแย้งกันอยู่ลึกๆก็ตามครับหรือว่ามีการปลูกฝังแนวความคิดต่อต้านญี่ปุ่นมากมายมาอย่างยาวนานแล้วแต่ชาวจีนจำนวนมากเลยนะครับท่านผู้ชมโดยเฉพาะกลุ่มคนที่แบบว่ามีฐานะนี่นะครับพวกเขานั้นกลับชื่นชอบที่จะแห่ไปลงทุนในญี่ปุ่นกันอย่างมหาศาลเลยครับตามรายงานของนิกเกอิเอเชียนะครับเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมานี่เองครับเขาก็บอกว่าเศรษฐีชาวจีนกำลังกว้านซื้อ สถานที่ท่องเที่ยวของญี่ปุ่นในอัตราที่แบบว่าน่าตกใจนะครับจาก สามสิบเก้า เมืองในญี่ปุ่นครับมีสถานประกอบการท่องเที่ยวกว่า หกสิบเจ็ด แห่งครับที่ถูกซื้อโดยนักลงทุนชาวจีนไปแล้ว พื้นที่ยอดฮิตก็มีอย่างเช่นเนเซโกะแล้วก็ฟูราโนะในฮอกไกโดครับฮาคุบะในนาโอโกะก็ฮิตเหมือนกันครับส่วนฮาโกโนะในคานากาวะนี่ก็ไม่น้อยเลย แล้วก็ตามมาติดๆก็คืออาตามิกับอิชูในอิชูกะครับและตอนนี้นะครับข้อมูลจากรัฐบาลญี่ปุ่นก็ค่อนข้างชัดเจนมากเลยครับว่าชาวจีนครับพวกเขาคือกลุ่มผู้อพยพเข้ามาใหม่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับในปีที่แล้วครับจากจำนวนชาวต่างชาติกว่า สาม ล้านคนที่อาศัยอยู่ในญี่ปุ่นครับมีถึง แปดแสนสองหมื่นสองพัน คนเลยครับที่เป็นชาวจีนเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าเกือบ หกหมื่น คนเลยครับและถ้าเทียบกับ สิบ ปีที่แล้วครับตัวเลขนี้เนี่ยมันก็ยิ่งน่าตกใจเข้าไปอีกครับจากข้อมูลล่าสุดนะครับณสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ นั้นคาดว่าจะมีชาวจีนพำนักอยู่ในญี่ปุ่นถึง แปดแสนเจ็ดหมื่น คนเลยครับและก็คาดการณ์กันว่าจะทะลุ หนึ่ง ล้านคนภายในปี สองพันยี่สิบหก นี้แล้วครับแต่ที่มันแตกต่างออกไปจากเมื่อก่อนเลยก็คือผู้อพยพชาวจีนรุ่นใหม่เนี่ยครับไม่ใช่แค่นักเรียนหรือว่าแรงงานฝึกหัดอีกต่อไปแล้วนะครับท่านผู้ชมแต่เป็นกลุ่มคนที่แบบว่าร่ำรวยมีฐานะครับมีความรู้ในเรื่องการเงินเป็นอย่างดีหลังจากที่พวกเขาครับลองพิจารณาตัวเลือกในประเทศอื่นๆแล้วแล้วสุดท้ายครับก็มองเห็นครับว่าญี่ปุ่นนี่แหละคือประเทศที่เหมาะสมที่สุดแล้วครับและดูจากสถิติวีซ่ามูลค่าสูงๆก็จะเห็นนะครับว่าในปี สองพันยี่สิบสาม ครับวีซ่าประเภทจัดการแล้วก็บริหารนี่นะครับเป็นของชาวจีนไปแล้วกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนวีซ่าสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพทักษะสูงเนี่ยสูงถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแม้แต่ในมหาวิทยาลัยโตเกียวนักศึกษาชาวจีนก็คิดเป็นประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาชาวต่างชาติทั้งหมดเลยนะครับแล้วทำไมต้องเป็นญี่ปุ่นล่ะปัจจัยนั้นมันก็หลายอย่างเลยครับทั้งระยะทางที่แบบว่าใกล้กับประเทศพวกเขาสภาพอากาศที่ใกล้เคียงกันระบบการประกันสังคมที่ครอบคลุมครับแถมยังมีวัฒนธรรมบางอย่างที่คล้ายคลึงกันอย่างเช่นในโตเกียวครับนักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นสถาปัตยกรรมสวยๆแบบสมัยราชวงศ์ซ่งแล้วก็ถังของจีนที่ถูกอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดีซึ่งสิ่งเหล่านี้ครับมันสร้างความประทับใจให้กับชาวจีนเป็นอย่างมากเลยครับไม่แน่นะครับเขาอาจจะไปเคลมเอาแบบชาวเขมรที่มาเคลมบ้านเราก็ได้นะชาวจีนเนี่ยคุณตู้ครับนักวิทยาศาสตร์ที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นมากว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับเขาเล่านะครับว่าการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นนะครับมันง่ายกว่าเพราะว่าสินค้าโดยทั่วไปน่ะปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับแถมคุณภาพเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับมันดีมากแล้วราคาน่ะก็ไม่แพงด้วยแถมการบริการก็ ดีกว่าในจีนมากๆครับคนญี่ปุ่นน่ารักที่สุดเขาบอกอย่างนี้นะครับและด้วยความที่แบบว่ามันมีตัวอักษรคันจิอยู่ทุกที่นะครับแม้แต่นักท่องเที่ยวที่เป็นคนแก่เป็นสวสูงอายุนะครับที่ไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็ยังพอจะซื้อของได้สบายๆส่วนวีซ่าเพื่อการลงทุนก็ใช้เงินแบบว่าไม่สูงมากเลยครับแค่มีเงินลงทุนประมาณ สองแสนห้าหมื่น ถึง สามแสน หยวนหรือคิดเป็นเงินไทยก็ราว หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านห้าแสน บาทเท่านั้นเองครับแถมยังสามารถพาครอบครัวมาอยู่ด้วยแล้วก็ได้รับสิทธิ์ประกันสุขภาพอีกต่างหากครับดีไหมนะครับท่านผู้ชมใครมีเงินล้านเนี่ยก็ลองไปลงทุนที่ญี่ปุ่นดูนะครับแต่ท่านผู้ชมครับเบื้องหลังเหตุผลทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมเหล่านี้ครับมันมีแรงจูงใจที่แบบว่าลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่นะครับนั่นก็คือเรื่องของการเมืองครับตอนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับมีมาตรการล็อกดาวน์มันก็เข้มงวดมากๆครับตอนนั้นเนี่ยชาวจีนจำนวนมากก็เลยเริ่มรู้สึกแบบว่าอึดอัดกับสภาพแวดล้อมทางการเมืองของประเทศตัวเองแล้วครับคุณเหลียงที่อาศัยอยู่ในโตเกียวมาหลายสิบปีนั้นก็บอกนะครับว่าพอญี่ปุ่นนะครับยกเลิกข้อจำกัดในเรื่องของโรคระบาดทั้งหมดในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม ก็มีชาวจีนครับหลั่งไหลเข้ามาเยอะแยะมากมายเขาประเมินนะครับว่าเกินกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะครับหรืออาจจะถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้อพยพกลุ่มใหม่นี้นะก็ต่างมีแรงจูงใจมาจากความผิดหวังในเรื่องการเมืองจากนโยบายปลอดโควิดที่เข้มงวดของจีนนั่นแหละครับมันเลยเหมือนกับเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้พวกเขานะครับทนไม่ไหวแล้วประชากรชาวจีนในญี่ปุ่นนั้นมันก็เลยพุ่งสูงขึ้นเกือบสองเท่าในรอบ ยี่สิบ ปีนะครับผู้เชี่ยวชาญบางคนนั้นถึงกับมองเลยนะครับว่าจีนน่ะกำลังแสดงสัญญาณของช่วงปลายระบอบการปกครองเลยทีเดียวครับแล้วก็คาดการณ์กันนะครับว่าหากสภาพเศรษฐกิจแล้วก็สังคมในจีนนะครับมันเลวร้ายลงไปอีกนั้นก็อาจจะมีคนจีนครับที่พยายามจะย้ายไปญี่ปุ่นมากขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งกลุ่มคนที่มีฐานะน้อยก็อาจจะพยายามอพยพครั้งใหญ่โดยใช้เรือประมงเก่าๆก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชมการตั้งถิ่นฐานขนาดใหญ่ของชาวจีนในญี่ปุ่นครั้งนี้ครับมันก็ถือเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะครับด้วยสภาวะที่เศรษฐกิจจีนนั้นชะลอตัวลงราคาอสังหาริมทรัพย์ตกต่ำครับซึ่งมันก็เป็นตัวอย่างนะครับมันเหมือนกับเป็นโดมิโนครับพอจีนเป็นปุ๊บเดี๋ยวไทยก็จะเป็นตามครับและที่ไทยเป็นช้ากว่าก็เพราะว่ามันมีการควบคุมทางสังคมที่ไม่เข้มงวดเท่ากับจีนครับแล้วตอนนี้ก็มีคนจีนครับที่หลั่งไหลนำเงินลงทุนเข้ามาสู่ประเทศไทยครับแล้วก็ไหลเข้าสู่ญี่ปุ่นอย่างต่อเนื่องการเพิ่มขึ้นของผู้อพยพชาวจีนครับมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์แล้วก็ชีวิตในหลายๆเมืองของญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเราแล้วนะครับท่านผู้ชมคำถามใหญ่ที่ตามมาเลยก็คือแล้วผู้อยู่อาศัยกลุ่มใหม่นี้น่ะพวกเขาครับจะสามารถผสมผสานเข้ากับสังคมญี่ปุ่นได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่แต่สังคมไทยเนี่ยก็คงจะยอมรับได้แหละครับเพราะว่าคนไทยเราอ่ะเป็นคนแบบว่าถูกปลูกฝังมาให้แบบชิลๆอยู่แล้วอ่ะนะแต่สำหรับคนญี่ปุ่นแล้วก็คงต้องรอดูกันต่อไปแล้วล่ะครับก็ต้องหวังแหละครับว่าการที่คนจีนเนี่ยย้ายไปอยู่ในสภาพแวดล้อมใหม่ๆอย่างในญี่ปุ่นหรือประเทศเราเนี่ยครับมันจะเป็นโอกาสให้พวกเขาครับได้สลัดกรอบความคิดแบบเก่าๆทิ้งไป ทีละเล็กทีละน้อย แบบพวกนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยครับ พวกเขาอาจจะได้มาอัปเกรดบ้าง แล้วก็อาจจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของสังคมศรีวิไลย์อย่างแท้จริงในที่สุดก็เป็นไปได้ คิดสิ่งไหนที่มันไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ผู้อื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับ เหนือสิ่งอื่นใดแล้วล่ะก็ก็ขอให้ท่านผู้ชมครับมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็อยู่รับชมคลิปผมไปนานๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ